ทุกคนครับ วันนี้อาจารย์กลับบ้านมาถึงกับร้องว้าวเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้โดนซอเวเซอร์ไพรส์วันเกิด แล้วก็ซอเวเนรมิตทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ซอเวกำลังวางแผนเตรียมงานเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับอาจารย์ครับกำลังคุยแล้วก็สั่งงานวายุนะครับว่าจะจัดงานออกมายังไง
แล้วม่านล่ะม่านเขามีให้ไหม
มีให้เขามีให้แต่ว่าเราต้องใส่
ได้
หลังจากวางแผนการออกแบบสถานที่เสร็จเรียบร้อย ก็ออกไปซื้อของด้วยตัวเองด้วยนะครับ ทุ่มเทมากๆ แต่ขอเมาส์นิดนึงนะครับว่าปกติแล้วซอเวย์ไม่ออกมาซื้อของตามช็อปแบบนี้นะครับ ส่วนมากของที่เราใช้ในบ้านจะมาจาก Shopee ครับ แต่ครั้งนี้พิเศษมากลงทุนสุดๆเลยครับ เดินเข้าช็อปซาร่าโฮมเลย
เราไปเอาที่รองบ้านเราก็ได้ถูกกว่าด้วยก็จะ3 บาท
หลังจากซื้อของเสร็จเรียบร้อย ตามด้วยซื้อผักผลไม้และก็ของสดเพื่อทำกับข้าวครับ ตัดภาพมาที่บ้านในวันที่จัดงานวันเกิดให้กับอาจารย์เลยนะครับ เค้กที่ซอเวสั่งไว้มาส่งแล้วนะครับ และเค้กน่ารักมากๆ และที่สำคัญซอเวออกแบบเค้กนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
ว้าวเค้กสวยมากเลย
ส่วนคำแพงกลัวว่าปะป๊าจะเห็นก่อน ดุพ่อเวนะครับว่าหยุดถ่ายคลิปได้แล้วเดี๋ยวปะป๊าจะเห็นก่อน
คือพ่อเวออกแบบเค้กเองเลยนะครับ
เดี๋ยวป้าป๋าก็เห็นในคลิปหรอก
<laughs> อันนี้คือพ่อเวแอบออกแบบเค้กเองว่าอยากให้มีอาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางสวนบ้านเราก็เลยเรียกเป็นสวนบ้านเราเนาะใช่ไหม
หลังจากรับเค้กเสร็จเรียบร้อยตามด้วยดอกไม้ที่สั่งไว้นะครับ และดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกไม้ที่อาจารย์ชอบมากที่สุด นั่นคือดอกโบตันสีชมพู และมีไม่กี่คนที่รู้นะครับว่าอาจารย์ชอบดอกไม้ดอกนี้
อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่อาจารย์ชอบมากๆเลยนะครับ เวก็เลยสั่งมาให้อาจารย์ในวันเกิดอาจารย์นะครับ โบตันสีชมพูนะครับ
ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ไปเอาโครงเหล็กมาประกอบเป็นซุ้มด้วยตัวเองด้วย เอ็นดูมากๆ เพราะว่าตอนประกอบนั้นแดดร้อนมากๆ แต่โชคดีนะครับมีวายุคอยเป็นลูกมือ
อันนี้ก็สั้น
เพราะวันนี้พี่เบียร์กับอากุ้งต้องไปเรียนในตอนกลางวันก็เลยมาช่วยไม่ได้ครับซอเวใช้เวลาในการประกอบนานเหมือนกันนะครับ แล้วต้องประกอบสู้กันกับแดดในเวลากลางวัน เห็นแฟนทุ่มเทให้แบบนี้แล้วอดยิ้มไม่ได้เลยครับ หลังจากทำโครงเสร็จเรียบร้อย ตกแต่งด้วยผ้าขาวที่ซอเวเตรียมไว้นะครับ ทุกคนรอดูไปพร้อมกันนะครับว่าซอเวจะเนรมิตสวนออกมายังไงบ้าง และตอนนี้อาจารย์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งแจกโรงทานข้าวสาร 40 ตัน ที่วัดบางฉลวงนอกเสร็จนะครับ เป็นการทำบุญใหญ่ในวันเกิดครับ แต่ว่าตอนที่ถึงบ้านซอเวเตรียมงานยังไม่เสร็จนะครับ ซอเวก็เลยบอกว่าห้ามออกมาดูจนกว่าจะจัดเสร็จนะ กลายเป็นว่าอาจารย์ต้องนั่งรออยู่ในบ้านแล้วก็ห้ามหันหน้าออกมาดูในสวนด้วยนะครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
กางมุ้งเหรอ
กลางมุง
ทำไมได้กางมุ้งอ่ะ
ว่าจะจัดปาร์ตี้วันเกิดวันนี้ไงคะ
อ๋อกลัวมันมียุงอย่างนี้เหรอ
เปล่าอันนี้ก็จะเป็นม่านตกแต่งสวยๆ
อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อตั้งใจทำเองเลยเหรอ
ใช่ทำเองเลย
กางมุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการจัดโต๊ะนะครับ พอเริ่มจัดโต๊ะแล้วเริ่มเห็นความสวยงามแล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าลูกโป่งที่สั่งไว้มาพร้อมที่จะจัดให้แล้ว ดูก็รู้นะครับว่าใครตื่นเต้นที่สุด คำแพงนั่นเอง
ดูเขาทำไหมครับ
อันนี้พี่ๆเขาจะมาทำลูกโป่งเหมือนงานวันเกิดหนูเลยไงครับ
ตอนที่พี่เขาเริ่มจัดลูกโป่งให้ คำแพงก็ยืนคุมไม่ห่างเลยนะครับ ไม่ใช่คุมคนจัดลูกโป่งนะครับ แต่คุมไม่ให้ปะป๊ามอง เตรียมสถานที่ใกล้เสร็จแล้ว ซอเวก็มาเตรียมอาหารสำหรับทำปาร์ตี้คืนนี้นะครับ และเมนูในวันนี้เป็นเมนูหมูย่างเกาหลี เพราะว่าอาจารย์อยากทานมาหลายวันแล้วครับ และในที่สุดพี่เบียร์ก็เลิกเรียนแล้วนะครับ พร้อมกับลำโพงตัวใหญ่ เห็นแบบนี้รู้เลยนะครับว่าคืนนี้พี่เบียร์เปิดคอนเสิร์ตให้ปะป๊าแน่นอนเลย ดูอุปกรณ์ของพี่เบียร์สิครับ พร้อมมากๆ เพราะว่าปกติแล้วบางคืนพี่เบียร์จะออกไปร้องเพลงตามร้านอาหารนะครับ เพราะว่าการร้องเพลงคือสิ่งที่ทำให้พี่เบียร์มีความสุขมากๆเลยครับ
ติ่งไว้ห้อยลงมาเลย
อันเนี้ยเอา เก็บขึ้นก็ได้
Happy birthday to you ไม่ผิดคอร์ด
เออเออ
มีการซ้อมคีย์ร้องเพลง Birthday ให้กับปะป๊าด้วยนะครับ และไม่ใช่แค่เพลงที่พี่เบียร์เตรียมมาให้ปะป๊านะครับ แต่พี่เบียร์เตรียมกุ้งตัวใหญ่เพื่อจะมาย่างให้กับปะป๊าคืนนี้ด้วย ลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะครับ และคิดว่าคืนนี้น่าจะมีสูตรเด็ดมาให้พ่อทานแน่ๆเลย
โอเควันนี้เราจะมากินกุ้งฝีมือพี่เบียร์กันนะครับ
มีกี่คนฮะอันนี้
5 คน
ทำได้สัก6-7 ตัวเพราะว่าผมซื้อมาประมาณนั้น2 โลอะ
โอเค
เสร็จจากการเตรียมกุ้งตอนนี้พี่เบียร์มาก่อไฟต่อเลยครับ เพราะวันนี้เราจะเน้นย่างกันนะครับ ทุกคนในบ้านจะรู้ดีครับว่าปะป๊าจะไม่ชอบอาหารที่หวานทอดผัดแล้วก็มันทุกชนิดเลย เพราะฉะนั้นอาหารของปะป๊าส่วนมากจะเป็นปิ้งแล้วก็ย่างแล้วก็นึ่งเท่านั้นครับ ส่วนพิซซ่านี้ก็เป็นหน้าโปรดของปะป๊าเหมือนกันนะครับ และตอนนี้ของทุกอย่างก็พร้อมแล้ว ทุกคนอนุญาตให้ปะป๊าออกมาได้แล้วนะครับ และพอเดินออกมายิ้มไม่หุบเลยครับ เพราะซอเวจัดงานให้ได้สวยงามและถูกใจมากๆเลยครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
และหลังจากนั้นทุกคนก็อวยพรวันเกิดให้กับปะป๊าครับ
ขอให้ป้าป๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับในวันเกิดไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันครับ
เย้
บ๊ายบาย
ยังไม่ตอบเค้กเลย
อยากให้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆสอนอะไรหลาย ๆ อย่างที่พวกเรายังไม่รู้ ที่หนูมีได้ทุกวันนี้เก่งได้ทุกวันนี้ก็เพราะปะป๊าสนับสนุนขอบคุณมาก ๆ ครับ
You are my sunshine.
กุ้งมอบของขวัญเป็นคนแรกนะครับ เป็นดอกทานตะวัน เพราะว่ากุ้งบอกว่าอาจารย์คือคนที่เป็นแสงสว่างให้กับทุกคน
แสงสว่างของพวกเรา
ส่วนคำแพงรีบวิ่งไปเอาของขวัญมาให้ปะป๊าเหมือนกันนะครับ แต่กล่องแรกที่หอบมาหยิบผิดนะครับ เพราะว่ากล่องนั้นเป็นของขวัญจากลูกศิษย์ของอาจารย์ครับ
อันนี้ของเขาแม่ของอันนี้ของเขาแม่อันนี้
มาแล้วนะครับ นี่คือของขวัญของคำแพงที่เตรียมให้ปะป๊า
แล้ว
อะไรอ่ะ ขอบคุณครับลูก ให้ปะป๊าแกะเลยไหมลูก
เอามาป้าแกนเล
ลุ้นเหมือนกันนะครับ
ย
อยากรู้ว่าลูกให้อะไร พอแกะออกมาปะป๊ายิ้มเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งนั้นคือแก้วกาแฟ เพราะว่าปะป๊าไม่ได้เปลี่ยนแก้วกาแฟมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ
เอ็นป๊าป๊าชอบดื่มกาแฟแล้วก็ใช้กาแฟถ้วยเดิมมา4 ปีแล้ว <laughs> ทำไมก็เลยซื้อให้
300 ปีจ้า
<laughs>
งั้นปะป๊าจะใช้ของหนูดื่มทุกวันเลยนะครับ
นี่
และของขวัญชิ้นนี้ของซอเวนะครับ อาจารย์ลุ้นนะครับว่าข้างในจะเป็นตุ้มหูหรือเปล่า เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ชอบตุ้มหูมากๆ แต่ปรากฏว่าเป็นกำไลครับ
อ๋อ
กำไล
กำไร
ใส่ได้ไหมล่ะเตง
ได้ไหมครับ
ตอนแรกลุ้นนะครับว่าจะใส่ได้หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าใส่ได้พอดีเป๊ะเลย
พอดีได้พอดีตอนแรกว่าจะซื้อต่างหูเหมือนกัน Happy Birthday นะคะ
ครับ ส่วนพี่เบียร์บอกว่าปีนี้ไม่มีของขวัญที่เป็นชิ้นให้นะ แต่สัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีครับ และหลังจากนั้นก็รับหน้าที่ย่างหมูบาร์บีคิวแล้วก็กุ้งให้กับทุกคนครับ เตานี้พี่เบียร์ภาคภูมิใจมากเลยนะครับ เพราะว่าซื้อมานานแล้วอยากอวดพ่อมากๆ แต่ทุกครั้งที่จะออกมาอวดและใช้งานฝนตกทุกทีเลย งานนี้ก็เลยเป็นงานแรกที่ได้ใช้งานจริงๆครับ
อันนี้ตัวของคำแพงอันนี้ตัวของปะป๊าตัวของพ่อ
อู้ตัวบะเอกเลย
ว้าตัวใหญ่จัง
อันสีส้มๆคืออะไร
แพงทานเลยไหมลูก และอยากบอกทุกคนนะครับว่าฝีมือการย่างกุ้งสูตรของพี่เบียร์อร่อยมากๆ คำแพงเองก็ติดใจนะครับ
อร่อยไหมลูก
เย็น
วันเกิดของเรามันอาจจะเป็นวันธรรมดาของคนอื่นครับ แต่เราก็อยากให้มันเป็นวันสำคัญของคนที่เรารัก เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความรักและการเอาใจใส่กัน และวันเกิดปีนี้ของอาจารย์ อาจารย์ได้รับมันมากล้นเหลือเกิน ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวเท่านั้นนะครับ แต่อาจารย์ได้รับมันทั้งจากพนักงานทุกคน ลูกศิษย์ทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ทุกคนคือของขวัญที่มีค่าสำหรับผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ สวัสดีครับ